ธรรมชาติกับวิวัฒนาการโลกสมัยใหม่ ดูจะเป็นสิ่งที่ขัดแย้งกัน แต่ถ้าลองเรียนรู้และทำความเข้าใจกับบริบทอย่างถ่องแท้ คุณอาจเห็นมุมมองใหม่ที่เชื่อมสองสิ่งนี้เข้าด้วยกันอย่างลงตัว ผมต้นบดินทร์พลางกูล Architect และ Interior Designer งานออกแบบที่ดีสำหรับผม ไม่ใช่การเข้าไปลบล้างสิ่งที่มีอยู่ แต่คือการ connect สิ่งใหม่กับสิ่งเดิมเข้าด้วยกัน เช่นพลาสติกและธรรมชาติ เพราะพลาสติกคือสิ่งที่ย่อยสลายยาก และสร้างผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมโดยตรง ใช่ครับ นั่นคือแง่ลบของมัน แต่ถ้าเราลองพลิกวิธีคิดจะเห็นคุณสมบัติเด่นของมัน นั่นคือความคงทนที่จะทำให้มันอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างยั่งยืนได้ แค่เราต้องเข้าใจบริบทของมันอย่างถ่องแท้ แนวคิดในการสร้างผลงานของผมตั้งอยู่บนความยั่งยืน คิดถึงวันพรุ่งนี้ และโลกในอนาคตเพื่อคนรุ่นต่อไปเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ดังนั้นไม่ว่าจะโปรเจกต์ไหน การออกแบบของผมต้องนึกถึงบริบทแวดล้อมอยู่เสมอ โดยการผลิตชิ้นงานนั้นๆ ที่อาศัยเทคโนโลยีเข้ามาเพิ่มประสิทธิภาพ จะต้องไม่ส่งผลกระทบต่อสภาพแวดล้อม สิ่งเหล่านี้จะเป็น challenge ของคนทั้งโลก แต่อีกมุมหนึ่งก็สามารถจุดประกายให้เกิดไอเดียใหม่ๆ ในการแก้ปัญหา เทคโนโลยี Plug-in Hybrid ในรถยนต์ Mercedes-Benz ตอบโจทย์แนวคิดเรื่องการ Connect สิ่งใหม่เข้ากับสิ่งที่มีอยู่ในปัจจุบัน ด้วยพลังงานไฟฟ้าสำหรับการใช้รถในชีวิตประจำวัน ที่ผสานเข้ากับพลังงานน้ำมันเพื่อครอบคลุมการเดินทางอย่างเต็มประสิทธิภาพ และเป็นการช่วยสร้างอนาคตให้ยั่งยืนโดยลดการปล่อยมลพิษ รวมถึงความยืดหยุ่นและสะดวกสบายที่ทุกวันนี้เราสามารถชาร์จไฟเมื่อไหร่และที่ไหนก็ได้ ผมเชื่อว่านี่ไม่ใช่เพียงการผสมผสานเทคโนโลยีเข้ากันกับธรรมชาติ แต่คือการผสานเส้นทางของวันนี้สู่วันข้างหน้า เมื่ออนาคตนำมาซึ่งปัญหาใหม่ เราก็ต้องหา solution ใหม่ด้วยเหมือนกัน และทุก solution ในอนาคต หัวใจสำคัญคือการคิดถึงความยั่งยืน